ครับต่อประกันภาคสมัครใจเราต้องโอนเงินให้ประกันก่อนใช่ไหมครับถึงจะได้ใบกรมธรรม์ ถูกต้องค่ะคุณดิทัศน์ที่อื่นทำยังไงครูดาไม่รู้นะแต่ที่ครูดาหนึ่งสมมุติเราตกลงจะทำประกันกัน นะคะคุณโอเค confirm แล้วว่าจะทำโปรนี้ ทีนี้ถ้าคุณจ่ายเต็ม ถ้าคุณตัดสินใจที่จะจ่ายเต็มครูดาจะออกกรมธรรม์ให้ก่อนบริษัทจะออกกรมธรรม์ให้ก่อนแล้วครูดาจะแคปหน้ากรมธรรม์ฉบับจริงนั่นแหละส่งให้คุณ คำว่าส่งหมายถึงว่าส่งกันทางโทรศัพท์นี่แหละพอเห็นว่ากรมธรรม์ออกแล้วนะคะให้เช็คชื่อ แล้วก็ป้ายทะเบียนถูกต้องไหม ถ้าคุณบอกว่าถูกต้องเราจะส่งเลขบัญชีของบริษัทให้โอนเข้าบริษัทเลย พอโอนปั๊บ ประกันคุ้มครองทันที ทีนี้กรมธรรม์ฉบับจริงบริษัทจะจัดส่งให้คุณถึงบ้าน ภายใน3วัน ได้กรมธรรม์ตัวจริง โอเคไหม แต่ถ้ากรณีแบ่งจ่ายก็ได้ขั้นตอนแรกก็คือคุณต้องเห็นหน้ากรมธรรม์ก่อนเท่านั้นนะก่อนคุณจะโอนนะ เหมือนครูดาเนี่ยครูดาบอกบางคนบอกว่าครูดาขอเลขโอนเลยครูดาจะไม่ส่งให้ก่อน แต่ครูดาบอกว่ารอกรมธรรม์ก่อนค่ะครูดาจะส่งหน้ากรมธรรม์ เราใจ เรารู้ว่าคนที่ทักเรามาไม่ได้มาเล่นๆครูดาก็ใจกับคุณกรมธรรม์ออกก่อนเลย เพราะไม่มีใครทักมาซื้อเล่นๆกรมธรรม์ออกก่อนเลยทีนี้คุณเห็นกรมธรรม์แล้วใช่ไหมโอเคคุณโอนงวดแรกมา คุณโอนงวดแรกปั๊บเงินเข้าเงินจะเข้าดรอาจารย์แดงเพราะว่าดรอาจารย์แดงจะค้ำเอาไว้ กับบริษัทเอาไว้ กรณีคนแบ่งจ่ายจะเข้าบัญชีของดรอาจารย์แดง นะคะเพราะใช้เครดิตท่าน ทีนี้ กรมธรรม์คุ้มครองทันทีคุ้มครองแล้วนะแต่กรมธรรม์ฉบับจริงจะถูกส่ง บริษัทจะส่งให้ต่อเมื่อคุณโอนยอดที่3เรียบร้อยแล้วแต่ระหว่างนั้นครูดาจะส่งรายละเอียดส่งใบ ในกรณีถ้าเกิดเหตุขึ้นมาโทรเบอร์ไหนโทรอะไรยังไงรายละเอียดส่งให้ทางไลน์กันอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่คุ้มครองคุ้มครองแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครไม่ไหวไม่พอแบ่งจ่ายยังได้ทุกคน ครูดาแค่ขอร้องว่าอย่าขับไม่มีประกันเท่านั้นเอง มาแบ่งจ่ายก็ได้ดอกเบี้ยไม่คิดสักบาท ขอแค่คุณมีประกัน แล้วอย่าโอนให้ใครก่อนที่จะเห็นหน้ากรมธรรม์เชียวนะ แม้กระทั่งจะเป็นครูดาก็ตาม อันนี้พูดกันตรงๆนะทุกคนคุณต้องเห็นหน้าตารางกรมธรรม์ก่อน แต่ถ้าตกลงทำกันแล้วโอเค confirm แล้วครูดาออกกรมธรรม์ให้แล้วคุณไม่โอนภายใน24ชั่วโมงนั้น กรมธรรม์จะถูกตัดทันที ครูดาจะยกเลิกกรมธรรม์ทันที แล้วก็จะไม่ได้ทำกับครูดาอีก นะคะ คุณจะไปซื้อกับใครก็ได้ค่ะแต่ครูดาไม่รับแล้วมีค่ะเคยมีหนึ่งเคส ตกลงดีๆออกกรมธรรม์เรียบร้อย วันรุ่งขึ้นไม่รู้ยังไงเกิดอะไรขึ้นครูดาบอกไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลย ยกเลิกกรมธรรม์ตัดจบ คนนี้จะไม่มีสิทธิ์ได้ทักครูดาอีกแล้ว แค่นั้นเองครูดาใจคุณใจเราทำงานร่วมกัน เราช่วยเหลือกัน คุณมั่นใจได้เกิดอะไรขึ้นมาครูดาไม่ confirm นะแต่ครูดาจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดแค่นั้นพอคุณอยู่ประเทศไหนไม่ใช่ประเทศไหนคุณอยู่จังหวัดไหน มีโทรศัพท์ไหม มีวิดีโอคอลไหม ถึงค่ะ ถึงกันค่ะไม่ต้องกลัวครูดาดูแลคุณเอง ถ้าไว้ใจกันนะ แต่ถ้าไม่ไว้ใจไม่เป็นไรเลยซื้อกับคนที่คุณสบายใจได้เลย เอาที่สบายใจเลย